สองค่ายยักษ์ญี่ปุ่นจับมือพัฒนา อี วี โอกาสและความท้าทาย SME ไทย
สนับสนุนโดยสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้
ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ สองรายจากญี่ปุ่น ได้ลงนามความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ในด้านยานยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า และการขับเคลื่อนที่อัจฉริยะ เพื่อก้าวสู่การแข่งขันในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าอย่างเต็มตัว ความร่วมมือครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในอุตสาหกรรมยานยนต์ ซึ่ง finbiz by ttb มองเห็นโอกาสและความท้าทายสำหรับ SME ไทย จากการแข่งขันของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบันเช่นกัน การจับมือค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่น สะท้อนให้เห็นถึงการแข่งขันที่รุนแรงในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งสถิติกรมการขนส่งทางบกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการจดทะเบียนใหม่ของรถยนต์พลังงานไฟฟ้าล้วน บี อี วี ทั่วประเทศ ทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยสิบหก คัน คิดเป็น เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ จากประเภทรถทั้งหมด ซึ่งหากรวมประเภทยานยนต์ไฟฟ้าที่จดทะเบียนใหม่ทั้งหมดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวน หนึ่งแสนสองร้อยสิบเก้า คัน เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ยานยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่ผลิตในประเทศจีนสัดส่วนในตลาดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นยักษ์ใหญ่ต้องเร่งพัฒนานวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้าเพื่อให้ยังคงสามารถครองใจตลาดเอาไว้ได้ จากการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ชี้ให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงไปของตลาดยานยนต์ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่กำลังก้าวหน้า ซึ่งเป็นการเติบโตอย่างรวดเร็วของนวัตกรรมยานยนต์ อี วี อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของวงการยานยนต์ไฟฟ้าอย่างถาวร ดังนั้น SME ที่อยู่ในกลุ่มธุรกิจนี้หรือธุรกิจที่จะเข้ามาเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ในวงการนี้ได้จะต้องติดตามการเปลี่ยนแปลงอย่างใกล้ชิด รวมถึงมองหาช่องโอกาสและความท้าทายต่างๆ ได้แก่โอกาสทางธุรกิจใหม่ SME ในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ทางไฟฟ้า แบตเตอรี่ หรือซอฟต์แวร์ สามารถเข้าร่วมเป็นซัพพลายเออร์ชิ้นส่วน ให้บริการซ่อมบำรุงรักษา หรือพัฒนาซอฟต์แวร์สำหรับยานยนต์ไฟฟ้า โอกาสเข้าถึงเทคโนโลยีเมื่อเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าและเทคโนโลยีไร้คนขับใหม่ๆ ขยายตัวขึ้นเป็นโอกาสที่ทำให้ต้นทุนในการเข้าถึงเทคโนโลยีต่ำลง และการแพร่ขยายองค์ความรู้ได้กว้างขึ้น เป็นโอกาสที่ SME จะสามารถนำเทคโนโลยีมาต่อยอดได้ โอกาสขยายตลาด ความร่วมมือของค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นยักษ์ใหญ่ครั้งนี้ อาจมีแนวโน้มช่วยให้ SME ไทย ขยายตลาดไปยังต่างประเทศโดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การแข่งขัน ความร่วมมือของบริษัทขนาดใหญ่ อาจส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงมาตรฐานการผลิต มาตรฐานสินค้า และกระบวนการต่างๆ ที่จะกระทบต่อซัพพลายเออร์ รวมถึง SME ที่เกี่ยวข้องได้ การเข้าถึงเงินทุน SME อาจต้องมีการลงทุนเพื่อเทคโนโลยีและการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ จึงเป็นความท้าทายในการเข้าถึงเงินทุน เพื่อลงทุนเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือขยายธุรกิจ อย่างไรก็ตามการพัฒนาจะต้องอาศัยการลงทุน หาก SME มีแหล่งเงินทุนที่เข้าใจ ความต้องการและลักษณะการใช้เงินลงทุน จะช่วยให้พัฒนาธุรกิจไปได้อย่างราบรื่น เช่น สินเชื่อสำหรับ SME หรือสินเชื่อเพื่อสอดคล้องกับการพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืน โดยผู้ประกอบการสามารถพัฒนาธุรกิจให้มีนวัตกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่น การติดตั้งโซล่ารูฟท็อปเพื่อใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า การเปลี่ยนยานยนต์ในองค์กร เป็นยานยนต์พลังงานไฟฟ้าเป็นต้น เพื่อให้มีโอกาสเข้าถึงสินเชื่อ เพื่อสิ่งแวดล้อมต่างๆ ซึ่งจะสร้างความได้เปรียบในแง่ของการลงทุน การดึงดูดนักลงทุนและคู่ค้า ซึ่งการขอสนับสนุนสินเชื่อเพื่อสิ่งแวดล้อม ก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากอย่างที่คิด ความร่วมมือของค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ ครั้งนี้ทำให้เห็นถึงแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ในอุตสาหกรรมยานยนต์ ซึ่ง SME ไทยจำเป็นต้องเตรียมพร้อม รับมือกับการเปลี่ยนแปลง และมองหาโอกาสเพื่อพัฒนาธุรกิจและเติบโตอย่างยั่งยืนสืบจากข่าวรายงาน
สนใจลงโฆษณากับสืบจากข่าว ที่มียอดคนติดตามกว่า หนึ่ง ล้าน user และคนดูกว่า สิบ ล้านวิวต่อเดือน ติดต่อได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก เก้า เก้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ห้า และอีเมลสืบจากข่าว at gmail dot com.